อ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาบอกว่าเพราะอะไรผมกับเพื่อนหลายคนเนี่ยถึงกลับไปเล่นเกมเก่าอย่างเกม พี เอส วัน อีกครั้งนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าผมกับเพื่อนผู้ชายหลายคนตอนนี้เนี่ยอายุ สามสิบ ต้นๆแล้วนะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเกมที่เราเอากลับมาเล่นในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยส่วนใหญ่กลับเป็นเกม พี เอส วัน นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเกม Dino Crisis สอง เนี่ยซึ่งผมกับเพื่อนเอามาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งบน Emulator นะครับก็คือเวลาผมไปนั่งกินเบียร์ที่บ้านเพื่อนเนี่ย ผมก็จะชวนเพื่อนๆมาเล่น Dino Crisis ภาคที่สอง ซึ่งสาเหตุที่ผมกับเพื่อนเนี่ยหยิบเอา Dino Crisis ภาคที่สอง มาเล่นเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นเกมที่โคตรคลาสสิกเลยนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ากราฟิกของมันเนี่ยจะไม่ได้ดูดีดูละเอียดเหมือนเกมปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหรือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเกม Dino Crisis เนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมันนะครับ เพราะว่ามันจะมีกราฟิกแบบคล้ายๆเป็นบิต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 หน่อยเหมือน Minecraft แต่มันมีความแบบเรียกว่ามันทำเสียง ทำบรรยากาศเกมออกมาได้ดีน่าเล่นซ้ำมากๆ ผมกับเพื่อนเนี่ยเล่นซ้ำเป็น สิบยี่สิบ รอบเลยนะครับท่าน และอีกเกมหนึ่งที่ผมกับเพื่อนนิยมเอามาเล่นเนี่ยก็คือเกม Harvest Moon บนเครื่อง พี เอส วัน นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นอีกเกมความทรงจำวัยเด็กของผมเลย เนื่องจากณเวลานั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นเกมที่ถือว่าแบบเป็นคล้ายๆแบบ เกม Open World แบบทำฟาร์มก็ว่าได้นะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยมันมีอะไรให้เราทำเยอะมาก และต้องบอกว่าสาเหตุที่ผมกับเพื่อนเนี่ยนำเกม พี เอส วัน อย่าง Dino Crisis หรือ Harvest Moon มาเล่นในยุคนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเนื่องมาจากการคิดถึงสิ่งดีๆในวัยเด็กนะครับ เพราะในวัยเด็กเนี่ยเราไม่ต้องมาเจอโลกทำงานนะครับ ไม่ต้องมาแข่งขันกับเพื่อนร่วมงาน ไม่ต้องเจอปัญหาบ้าบอคอแตก บางทีนะครับการที่ได้กลับไปเล่นเกมเก่าๆ ได้ฟังเสียงเกมเก่าๆเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ฮิวจิตใจได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับ ที่สำคัญเกมในยุคสมัยใหม่เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือมันกินเนื้อที่หลายร้อยจิกมากนะครับ บางเกมเนี่ยล่อไป ห้าสิบ จิกแล้ว และบางเกมนะครับก็คือกินสเปคที่สูง เรียกได้ว่า คือกราฟิกที่สวยเนี่ยมันก็ดีอยู่ แต่สิ่งที่ผมกับเพื่อนโหยหาเนี่ยก็คือ เขาเรียกว่าคุณค่าในการหยิบมาเล่นซ้ำ ซึ่งเกม พี เอส วัน อย่าง Dino Crisis หรือ Harvest Moon เนี่ยเป็นเกมที่กราฟิกไม่ได้สวยงาม แต่มันมีความลงตัวของงาน art นะครับ ทั้งแสงสีเสียง การออกแบบระบบการเล่นหรือ gameplay เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยติดพันเป็นระยะเวลานานมากๆนั่นเองนะครับ และอีกเกมหนึ่งที่ผมหยิบมาเล่นเนี่ยก็คือเกม Crash Bandicoot นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าเกม Crash Bandicoot เนี่ยเป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมกับเพื่อนเนี่ยหยิบมาเล่นบ่อยมากๆเวลาว่างๆนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็คือการออกแบบของมันเนี่ยทำออกมาได้ดีแบบคลาสสิกอะคือมันเป็นเกมอมตะ คือก็โอเคแหละกราฟิกมันไม่ได้สวยนะครับ กราฟิกไม่ได้สวยเวอร์วังอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าคุณค่าในการเล่นเนี่ยมันสนุกกว่าเราเนี่ยไปเล่น Call of Duty ไปเล่น Battlefield ในภาคปัจจุบันซะอีกนะครับ ที่สำคัญมันจะมีจุดที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกกับคิดถึงวัยเด็กนะฮะแบบบรรยากาศเพลงดนตรีกราฟิกแบบเบลอๆอ่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบยุคที่เราแบบรู้สึกว่าตอนวัยเด็กเรามีจินตนาการอ่ะคือเราไม่ต้องมาเครียดกับปัญหาค่าครองชีพ ปัญหาหุ้นตกนะครับปัญหาต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมงานเรียกได้ว่าการได้กลับไปเล่นเกมเก่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งผมกับเพื่อนกลับไปหาเกม พี เอส วัน หลายเกมเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเกมสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็คือเกม MediEvil นะครับ โดย MediEvil เนี่ยเป็นเกม พี เอส วัน ที่ผมกับเพื่อนมานั่งเล่นด้วยกันในวันคริสต์มาสนะครับ ตอนนั้นจำได้ว่าโรงเรียนเลิกครึ่งวันนะครับ แล้วก็ได้มานั่งเล่นเกมนี้ ต้องบอกว่าแค่ผมดูฉาก cutscene เปิดตัวเกมเนี่ย ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่โคตรอลังการเลยนะ ผมกับเพื่อนเนี่ยแบบเฮ้ยอึ้งว่ะ นี่คือฉาก cutscene ของปี เก้าสิบ นะครับ บอกตรงว่ามันทำออกมาได้น่ากลัวน่าค้นหามากๆกับเกม MediEvil นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสาเหตุที่หลักๆที่ผมกับเพื่อนเอาเกม พี เอส วัน กลับมาเล่นเนี่ยอย่างแรกรู้สึกว่ามันเป็นความแฟนตาซีนะครับอันที่สองเนี่ยมันรู้สึกเหมือนเราได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเหมือนเราได้ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เราเนี่ยมีความสุขจริงๆ ไม่ต้องกลุ้มกังวลกับปัญหาต่างๆนะครับที่สำคัญผมกับเพื่อนหลายคนก็คุยตรงกันว่าเกมสมัยนี้เนี่ยมันขาดเสน่ห์ไปก็คือเกมสมัยนี้เนี่ยจะเน้นแต่กราฟิกสมจริง ภาพ โฟร์ เค นะครับแต่กินเนื้อที่เป็นร้อยจิกและคุณค่าในการเล่นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีแต่เกมสมัยอย่าง พี เอส วัน เนี่ยมันเป็นเกมที่เหมือนให้เราเนี่ย เอ่อเข้าไปในโลกของภาพวาดนะครับก็คือสมัยเด็กเออผมเชื่อว่าใครหลายคนเนี่ยต้องเคยใช้สีดินน้ำมันเนาะไอไอดินสอสีเทียนดินน้ำมันอะกราฟิกในเกม พี เอส วัน เนี่ยมันจะเหมือนกราฟิกกับเกม Minecraft นะครับก็คือมันจะเป็นแบบเหมือนเราเข้าไปวิ่งเล่นในภาพดินน้ำมัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถือว่าจินตนาการวัยเด็กของเราเป็นจริง และผมต้องบอกว่าคุณค่าในการกลับมาเล่นเกมพวกนี้เนี่ย เล่นหลายรอบก็ไม่เบื่อนะแปลกดีผมรู้สึกว่าแบบ การออกแบบแบบเอฟเฟกต์แสงอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยรู้สึกมันคลาสสิกอะเหมือนแบบเหมือนเราเห็นภาพวาดมีชีวิต ซึ่งทำให้ผมกับเพื่อนรู้เลยว่าการกลับไปเล่นเกมเก่าๆเนี่ยมันฮิวจิตใจได้ดีกว่า ซึ่งเกมใหม่ๆเนี่ยอย่างแรกนอกจากกินสเปคแล้ว บางทีเนี่ยยังเล่นยากนะครับบางเกมก็แบบมีแต่ cutscene นะครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าการกลับไปเล่นเกมเก่าอย่างเกม พี เอส วัน เนี้ยรู้สึกว่าเราได้เล่นเกมเลยแล้วแบบมันตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนแบบแป๊บๆเนี่ยให้เราเล่นเลยนะครับไม่ต้องมาพิธีรีตองมาก ก็เพื่อนๆชอบเกมไหนกันบ้างนะครับเกมวัยเด็กที่เพื่อนๆชอบเนี่ยคือเกมอะไรก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับ